จัดเต็มก่อนเข้ากรม เจบี GOT7 เสิร์ฟฟินจัดหนัก คอนเสิร์ต encore ในไทย เรียกได้ว่าประทับใจไม่ไหวจริง ๆ ค่ะสำหรับคอนเสิร์ต 2022 World Tour JB Tape Press Pause Encore in Bangkok ซึ่งกำหนดจัดการแสดงขึ้น 2 รอบ ในวันเสาร์ที่ 21 และวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม ณ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งงานนี้เหล่าอากาเซ่แฟนคลับของ GOT7 น่าจะทราบกันดีว่านี่คือคอนเสิร์ตสั่งลาก่อนเข้ากรมของ JB หรืออิมแจบอม leader แห่งบอยแบนด์ GOT7 ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกที่เขาจะจัดเต็มตอบแทนแฟน ๆ ในโชว์นี้เต็มเหนียวเลยค่ะ และท่ามกลางแสงสีเสียงเลเซอร์ production จัดเต็มในงานนี้ JB บอกตั้งแต่เริ่มโชว์ว่าตัวเขาในโชว์นี้คือ JB Dev นั่นหมายความว่าทุกร่างไม่ว่าจะเป็นบทบาทศิลปินนักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ และนักเต้น มาครบองค์เพื่อโชว์นี้ซึ่งจัดกันเฉพาะในไทยและเกาหลีใต้บ้านเกิดของเขาเท่านั้นค่ะ และถ้าถามว่าทำไมถึงมาจัดคอนเสิร์ตในไทยด้วย JB บอกว่ารู้แต่ว่าต้องจัดมาบ่อยขนาดนี้ อากาเซ่ไทยสนับสนุนกันขนาดนี้ นอกจาก setlist เพลงใหม่สุดปังกว่าเดิมเพื่อโชว์นี้แล้ว ตัวเวทีเอง JB มีส่วนร่วมในการออกแบบ เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับแฟน ๆ ที่สุด ทำให้นอกจากจะมีเวทีที่ยื่นมาจาก main stage จนถึงท้ายฮอลล์ซึ่งมีการยกสูงในระดับที่ขึ้นไปสบตาแฟน ๆ ชั้น 2 ได้สบาย ๆ แล้ว ในส่วนด้านข้างนอกจากเวทีกลางจะยื่นซ้ายขวา JB ยังขึ้นรถเลื่อนสูงมาสบตา แจกลูกบอลพร้อมลายเซ็น จากต้นฮอยันท้ายฮอทั้งสองฝั่ง และไม่เท่านั้นค่ะ JB ยังเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนขาดในตำนาน ถึงจะแน่น แต่ก็สวมขึ้นโชว์ตามที่แฟน ๆ เรียกร้อง มีเพลงเซอร์ไพรส์ที่แต่งขึ้นจากทุกคำพูด ที่อยากบอกแฟน ๆ ว่ารอผมนะ ไม่นานแล้วผมจะกลับมาในวันที่ใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาปลดประจำการ ระหว่างร้องเพลงนี้รู้สึกได้ว่า JB ต้องกลั้นน้ำตาหลายช่วง และนอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่ทำแล้วตามที่request กันมานาน คือช็อตถอดเสื้ออวดกล้ามขาววิ้งทำเอาแฟนๆหวีดกันฮอแทบร้าว จากเดิมที่กรี๊ดกันดังอยู่แล้ว หลังจากถูกแก๊งแดนเซอร์รุมสาดน้ำในช่วงท้ายโชว์ คุณ leader ก็ถอดเสื้อมันซะเลยค่ะ เรียกว่าใครอยู่ดูไม่จบโชว์พลาดสุดๆ เพราะฟินกันหลุดโลกทั้งทีมในฮอลล์และทีมหน้าจอ เรียกว่าโชว์ครั้งนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ